แฟนเห็นคนอื่นดีกว่า ให้เข้าใจธรรมชาติเขาก่อน สมองผู้ชายเป็นแบบนี้ ให้ค่ากับการได้ลงมือทำสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหมดความพยายามที่จะเอื้อมผู้หญิงคนนั้นมองเป็นของตาย คือผู้หญิงที่ให้มากเกินไป ยกให้โลกของคุณเป็นเขาทั้งโลกเลย ผู้ชายจะไม่มีทางเห็นคุณเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าคุณไม่เห็นตัวเองเป็นอันดับหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นอำนาจแห่งอิสตรีที่ผู้หญิงหลายคนไม่ได้ใช้ นั่นคือพลังที่เรียกว่าพลังแห่งการคาดเดาไม่ได้ค่ะ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคาดเดาไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ผู้ชายโหยหา ผู้ชายต้องได้รับสัญญาณว่าเขาเดาทางคุณไม่ได้ ถ้าเขาเดาทางคุณได้ทุกทาง คุณไม่มีอะไรน่าค้นหาอีกเลย เขาต้องมีความอยากรู้กระหาย คุณต้องเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่ผู้ชายอยากอ่านอีก ดรโจดิสเพนซาบอกว่าส่วนหนึ่งที่จะช่วยคุณส่งสัญญาณนั้นคือขอบเขตของคุณเอง แล้วคำพูดกับ action ของคุณมัน match กัน ไม่ได้พูดแค่สักแต่ว่าพูดทำกับฉันไม่ได้ พอถึงเวลาแล้วเรายอมรับทุกอย่างไม่ใช่ ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ใช่ พร้อมที่จะเคารพขอบเขตของคุณ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ เขาก็ไป คุณได้ทุกกรณีไม่มีเสีย แต่ขอให้เราชัดเจนแล้วมั่นคงค่ะ อันนี้ฝาก power แรก ใครอยากเรียนแบบเน้นๆ อยู่ในคอร์ส วิชากฎแห่งอำนาจ The Laws of Power Early Bird เก้าพันเก้าร้อย เป็นวิชาคนเหนือคน แต่ไม่ได้สอนให้คุณไปทำตัวเหนือใคร ผู้ชายไม่อยากเสียคุณไป